แคปโฟ หนึ่งจุดเก้า แซด สีเทาไอไลโอเพก ราคารถ แปดแสนหกหมื่นสองพัน บาท รับรถเพียง สองหมื่นหกพัน บาท
Space Cab เอส ดี เอ หนึ่งจุดเก้า สีขาว ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน ใช้เงินรับรถ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
แคป Highlander แอล ดี เอ หนึ่งจุดเก้า สีเทา ไอไลน์ โอเพค ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น รับรถอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท
อีซูซุ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ใช้เงินรับรถเพียง เก้าพัน บาท
Highlander ตัวสูง สี่ ประตู เกรด Z ราคา เก้าแสนเจ็ดพัน รับรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ใช้เงินรับรถ ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ
ไม่ถึงซื้อ
ถูก
ไปไปซื้อกัน
ไป อีซูซุปราจีนบุรีสำนักงานใหญ่ สต็อกแน่น พร้อมขาย
เย้